โอ้โหเหมาะขนาดนะเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้อยู่กับหงฟ้าจากคุ้ม Property นะเจ้า ก็วันนี้มาอัปเดตนะเจ้าบ้านคุณบัญชานะเจ้าหน้างานอยู่ที่ตำบลทุ่งต้อมอำเภอสันป่าตองนะเจ้า เดี๋ยวจะเป็นจะได้เดี๋ยวเฮาปาทุกคนนะเจ้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เฮาสร้างมาได้ละประมาณบ่ถึง2 เดือนนะคะ แต่ว่าโอ้โหขึ้นชั้น2เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวก็ไปสอบถามกันดีกว่านะเจ้ากับเจ้าของบ้านว่าเป็นจะได้พ่องนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าไอ้ไว้นะเจ้า วันนี้เป็นจะได้ห้องค่ะ
ง่วงเล่าครับผม บ้าน
เว้ยก็เจ้า
เวยครับเดือนปลายจริงมันติดฝนตกตัวเนาะถ้าบ่ฝนตกเนี่ยคงประเด็นนี้คงจะเหลือแค่ใส่ประตูละนะครับเนาะจริงฝน
ยอมหน่อยนะคะ
มันย่อมอุแตกะจริงช่วงที่ผ่านมาคือแปลงบ้านมันเฮาแปลงบ้านช่วงกลางพรรษาเนาะแล้วท่านมันมีความรู้ในเรื่องเพราะว่านวัตกรรมยุคใหม่เกี่ยวกับการแปลงบ้านในช่วงของกลางพรรษาเนาะหลายๆคนบอกเอ้ยแปลงบ้านเข้าพรรษาอย่างนะครับเนาะนี่ผมอู้ขอสรุปดราม่านี่เลยเอาดราม่านี่ไปอู้เลยว่าจริงแล้วการแปลงบ้านช่วงเข้าพรรษาคือการแปลงบ้านที่ดีที่สุดครับเพราะว่าเดือน12คือแม่เดือนครับนั่นคือเดือนกันยานั่นเอง
เจ้า
อันนี้บอกก่อนบ้านเวยครับแปลงเวย คนต่ำมูนี่เปิ้นขี่รถไก่ไปไก่มาเปิ้นบอกว่าการ์ตูน
การ์ตูน
เข้าใจคำว่าการ์ตูนเนาะ
บ้านไม่ได้เป็นการ์ตูนมาค่ะ
มาใช่มันแบบเหมือนการ์ตูนอะคือหันเคยดูการ์ตูนอะเวลาการ์ตูนมันแปลงบ้าน แปลงนี่เลยอะเพราะมันเหมือนการ์ตูนวิธีใช้ซอยก็จะเป็น4ห้องนอน2ห้องน้ำครับชั้น2นี่เป็นสตูของผมที่เอาไว้ทำ
เจ้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมไปดูดีกว่า
เดี๋ยว ไปพอตังในดีกว่านะเจ้าเนาะ
ถอดสูทเอ๊ะใส่ดีกว่าไหม
ก็ว่า
ง่ายดีโอเคนี่เป็นทางเข้าพ่อเปิ้ล
อันนี้นี่เข้าตังทิศอะไรอะค่ะ
ป้อเปิ้ลจะซีเรียสเรื่องการหันไปทางตะวันตกเนาะ
แม่น
แต่ส่วนตัวผมก็เขาเป็นคนรุ่นใหม่ก็ต้องฟังคนสมัยก่อนนะครับเนาะเปิ้ลจะเชื่อเรื่องการขึ้นหันแน่ทางใต้กับทางเหนือก็เลยว่าว่าขึ้นทางใต้ดีกว่านะครับเนาะขึ้นทางใต้ก็เป็นประตูแบบบานเลื่อนแต่มันมีปัญหาเนาะว่าเนาะบานเลื่อนนี่มีเป็นปัญหาเนาะมันก็บ่ใช่บ่เกี่ยวกับการถือว่าอันอย่างดีบ่ดีมั้ง แม่นแต่คือประตูตัวนี้เขาก็ใช้เป็นบานเลื่อนนะเพราะว่าอย่างคือพื้นที่ใช้สอยมันนักนะครับอันนี้ก็ออกแบบโดยทีมงานคุ้ม Property Developer เดี๋ยวนะงั้นผมเข้ามาดูก่อนก็ไว้มากนะครับนี่เป็นบานเลื่อนเนาะ
เจ้า โอเค
เราก็ก่อยเตียวเข้ามาเพราะแบบเพื่อนออกอยู่ได้ไปหลังคาแล้วเว้ยแม่ตอนนี้ผมอยากให้มันเป็นอู้กับทีมช่างว่าตอนเนี้ยผมอยากให้มันเป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัวบ้านผมอยู่กัน6คนแล้วก็พี่น้องก็จะแม่กันนะส่วนใหญ่บ้านผมเนี่ยพี่น้องแม่กันนะหมูเขาแม่อย่างมาอู้เรื่องอย่างหมู
มาเล่าขวัญ
แต่ มาเล่าขวัญอู้อย่างหมูเนี่ยแล้วก็
อันนี้จะเป็นมุมเล่าขวัญเลยเนาะ
จริงอ่ะมันก็จะมีหลายมุมแต่พอตอนเนี้ยคือมันยังเป็นแค่ตัวแบงเนาะเพราะเดี๋ยวตอนนอกนะทีมงานคุ้ม
เจ้า
Property Developer ทำให้อยู่เพราะว่ามันจะมีหลายโซนที่ไอเดเสนอมาบอกว่าอยากให้แบบมีตั้งนอกมีห้องเพราะว่าผมจะตั้งแน่ผมจะทำเป็นร้านขายครัวคือเมียผมนี่ขายตำส้มละคือเขาจะมีโครงการขายก๋วยเตี๋ยวผมคนมากก๋วยเตี๋ยว
ดีเลยค่ะ
แม่นโซนนี้ก็เป็นโซน ห้องโถงเนาะรู้สึกว่าการก่อเวยแม่ก็จะเป็นตัวความกว้างก็จะเป็น3x4นะครับ 3x4 จะมี3หน้าป่องที่ยิงกับเถียงไอเดได้สว่างเอาไม้นี่ปะตัว
เอาสูตรไปเลยวะค่ะ
<laughs> สูตรมันตัวเหรอเอากำไหม
ก็
คือพ่อผมก็จะเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องอะไรที่มันไปทางตะวันตกก็เลยมักจะถามพ่อตลอดว่าพ่อตอนแบบมาเนี่ยคือแบบอะแก้กันเยอะมาก
แม่นเจ้าหลายรอบกว่าจะตกรอบเนาะ
แบบนี่นะแบบถ้าอู้ถึงว่าแบบบ้านบางตี้อ่ะก็จะมีแบบ
ตกลง
deadline กันแก้เฮ้ยแต่ถ้าคุณมาทำกับบริษัทเนี่ยเอ้ยผมว่าดีนะคือแบบมันปรับได้เรื่อยๆแล้วอย่างถ้าคุณมาทำบริษัทเนี่ยอู้ใหญ่ปะไม่ได้อวยอ่ะผมไม่ได้อวยนะเพราะผมก็บ่เคยแปลงบ้านเพราะมีภาพสมัยตะกอนติดภาพสมัยตะกอนป้อตะกอนแปลงบ้านเขามีภาพจำที่บดีเขาจะแต่พอเขามาเจอบริษัทเนี่ยKHUM Property Developer เนี่ย มันเป็นภาพจำที่ผมรู้สึกว่าดีเนาะเอาเรื่องของการแบบก่อนแบบคือแบบตรงเนี้ยทะเลาะกันหลายเตื้อมากเพราะว่าจริงอ่ะมันเป็นความเชื่อป้อไปอย่างที่มันหันไปตามตะวันตกเยอะกันเลยว่า
แม่นเจ้า
เอ๊ะเขาจะขึ้นเป็นสามหน้าป่องได้ก่อตั้งช่างบอกว่าไอ้ไว้ถ้ามันสามหน้าป่องอ่ะมันจะดูแบบส่วนตัวแล้วมันก็จะต้องเปลืองกระจกแล้วอย่างผ้าม่านคือแดดยามหนาวเนี่ยมันอยู่กับตั้งนี้ได้
แล้ว ตรงนี้มันที่ตะวันตกเลยเนาะแดด
แม่นแม่นแม่นแต่ถ้ายามหนาวมันซองเข้านี่นะครับตะวันไปโอเคถ้าไปดูห้องต่อไปดีกว่าโซนตั้งเดินก่อนจะ อู้กับช่างละอันช่างเพื่อก็บอกผมว่าไอ้ไว้บ้านไอ้ไว้อะมันเป็นพื้นที่แบบในภาษากำเมืองเปิ้นฮ้องว่ามันจะโลยนะครับเนาะภาษากำเมืองเปิ้นฮ้องว่ามันจะโลยหรือในภาษากลางเปิ้นฮ้องว่ามันไม่ตรงกึ่งกลางที่คือบ้านเฮาก็จะโลยเฉียงมาหน่อยก็เลยด้วยการแปลงบ้านแล้วเขาจะแปลงแบบกว้างเลยบ่ได้แปลงเป็นออกแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังเตียวก็จะประมาณนะครับเอ้ยบักแคบนะจริงดูเนี่ยแบบบอกตอน
แม่นเจ้า อันนี้ดูบ้านหลังใหญ่จริงๆตรงนี้พื้นที่40 48มั้งเหรอ
บ่าไปเลย
แต่ใดอ่ะ
ตั้งโมดอะตั้งลุ่มตั้งบนใจ
เออปัจจัยที่ดินอ่ะในเนื้อที่ดิน
อ๋อในเนื้อที่ดิน
แม่นเจ้า
มาถึงงานครับ
48ตารางวาบ่ได้
แต่ช่างเข้าใจ
แต่ตัวทำเพื่อบ้านหลังใหญ่
ที่จริงตอนทะเลาะกันแล้วเดมีปลาไปดูอยู่คือตรงเนี้ยผมก็แรกผมเนี่ยว่าเฮ้ยมันจะแคบคือผมมีความรู้เลยเรื่องแปลงบ้านอันอย่างเขาก็จะถามก็เลยแบบตรงเนี้ยช่างมันก็บอกว่าเมตรปลายโอ้โหมันต้องน้อยมันต้องกีบประมาณนี้วะมันต้องแบบนี้วะเตียวเอ้ยพอมาดูถ้าฉาบมันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะเพื่อแม่ก็จะผมว่าจะกว้างนะแต่ตรงนี้คืออู้กับช่างมันคือตรงนี้จะเป็นแม่เพราะว่าตอนห้องโถงเขาจะติดแอร์โอเคเรามาดูก่อนนี่ห้องพี่สาวครับนี่มาแล้วนะก็คือออกแบบกลุ่มคือห้องพี่สาวอันนี้เรื่องทะเลาะเรื่องที่สองทะเลาะเรื่องที่สองคือที่จริงประตูไม่ได้อยู่ตรงนี้ประตูอยู่ตรงนี้ป้อคือเหตุผลด้วยป่ะถ้าเรานอนหันหัวไปทางตะวันออกมาได้เนี่ยเราเอาหัวมาทางใต้พอเอาหัวมาทางใต้เนี่ยเพราะเราติดนี่เป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำป้อเลยบอกว่าเฮ้ยถ้าประตูอยู่ปูนอ่ะแล้วต้องมานอนใกล้ห้องน้ำอ่ะมันดีก้าแกก็เลยว่าย้ายประตูแต่ในแบบจริงมาประตูมีปูนนะป้อก็เลยขอย้ายประตูตอนนี้ช่างโอเคก็ย้ายคือตามแบบย้ายอยู่ตรงนี้แล้วคือไปนอนตรงปูนใกล้ห้องน้ำหน่อยทัดนั่นเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำผมว่าผมก็ตกใจนะสิ่งแรกที่ผมตกใจคือ
แม่นแล้ว มาแหมหน่อย จะได้บ่เปลือง ห้องน้ำ ได้ น้ำนองอะค่ะ
น้ำนองน้ำเน่าน้ำเหม็นใช่
ไม่ใช่
ผมจะบอกว่าบริษัทของทีมงานภูมิ Property Developer ผมบอกว่าราคา ร้านน้อยๆเนี่ยผมว่าคุ้มนะผมว่าคุ้มกับการที่เขาเก็บเงินเก็บอย่างมาแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยผมตกใจตัวที่ว่าช่างไม้เข้าปุ๊บช่างนี่เข้าตัวเข้าตัวเข้าตัวกันอ่ะคือมันเหมือนไม่ได้ดองงานอ่ะเนาะแล้วก็อย่างนี้เป็นห้องน้ำครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตในตัวเขามาถ่ายครับเนาะ
แม่น แม่นเจ้า
อัปเดตนี่เป็นโครงสร้างอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นห้องพ่อกับแม่
โอ้หลายห้องขนาด
แม่นอันนี้ต่อไปห้องที่2นี่เป็นห้องพ่อกับแม่โดยความเชื่อคือพ่อจะต้องอยู่เหนือสุดตะวันออกสุดคือนี่จะเป็นที่ที่ดีเขาพ่อเพื่อนเป็นคนเชื่อเรื่องนี้ก็คือพ่อต้องอยู่เหนือสุดบนสุดนะครับพ่อก็นอนนี่ห้องแม่ก็เป็นห้อง3x3ก็เหมือนกันนะครับก็จะไปนอนตัดปูนหัวไปทางตะวันออกครับถัดแม่นี่ก็จะเป็นห้องลูกผมกับเมียผมจะนอนด้วยกันเพราะว่าลูกผมน้อยนะแล้วก็ติดแม่ก็เลยแบ่งห้องที่มันกว้างหน่อยเพื่อในอนาคตอย่างนี้อันนี้ก็มันมีในแบบนะครับอันนี้ก็ทีมช่างหรือไอเดย์มันก็ถามว่าไอ้มันจะมืดหรือเปล่าวะก็เลยใส่กระจกให้มันดู
จะได้ไม่ต้องเปลืองไฟทั้งวัน
แม่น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 มันดูให้มันดูมีอย่างหน่อย
ช่องแสง
เนี่ยดูเลยห้องกว้างเลยเนี่ยอันนี้4x3ต้องห้องโถง
ใหญ่อันนี้ใหญ่กว่าสี่
นี่นี่ดูใหญ่
น่าจะ 4.5 คูณ 3
ผมว่าช่างเข้าใจดีนะเพราะว่าหลายๆคนจะต้องถามผมว่าทำไมต้นนี่มันมีหน้าป่องทำไมต้นนี่มีหน้าป่องช่างเพิ่งอธิบายผมว่าด้วยการสร้างบ้านการที่จะมีหน้าป่องหรือการมีเปิดเข้าไปเนี่ยมันจะต้องห่างจากตัวบ้านของที่ดินพื้นที่ของต้นนั้น
เจ้า
1.5 เมตรแต่ซึ่งผมแปลตั้งแต่คือมันติดไปแค่ห่างไปถึง50 เซนแล้วจะเป็นบ้านเปิดละคือเอาไปแปลงห้องตะบนก็เข้าก็สามารถใส่ป่องหน้าป่องได้แล้วก็นี่ก็มาถึงเมตรสาวจริงมันต้องเมตร50ถึง2 เมตรนะครับเนาะนี่ตอนที่ผมพอจะหูนะพอจะหูนะก็เลยหน้าป่องอะไรนี่ก็เลย
เจ้า ถือว่าแบบเป็นห้องลูกค้าตัวเนาะแต่ได้ความรู้ไปตัว
แม่นเขาก็ได้ความรู้นะครับเนาะช่างพร้อมอธิบายนะครับว่าทำไมเขาถึงทำอี้หรืออย่างอี้ในแบบตรงนี้มีไปได้หรือทำมาได้ไหนจริงการที่เขาเป็นคนจ้างเขามีสิทธิ์ที่จะถามว่าเอ้ยพี่ทำไมมันต้องอี้อี้อี้ก็เลยมันก็เลยมีปัญหาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในการทำนะครับอันนี้เป็นขั้นใดปัญหาก็มีมาเยอะครับปัญหานี้ก็จะเป็นขั้นในแบบป้อผมก็ถามว่ามันจะขึ้นได้ก่อป้อนี่มันกำลังก่ออยู่เดี๋ยวมันจะใส่แฮวจับแฮวเห็นมันขึ้นได้โดดได้ตามบนเนี่ยมันขึ้นไปได้อันตรายนะครับเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันดีกว่าก็คือแหมอันหนึ่งเนี่ยซึ่งเราสามารถถามช่างนะเราที่จริงอ่ะโซนนี้เป็นโซนห้องครัวนะครับที่แรกผมนึกว่า
เจ้า เจ้า แม่นแม่นเจ้า
อันยังว่า2 เมตรป่ายมันจะต้องแยกกินอี้อ่ะเนี่ย มันต้องแยกกินเนี่ยเขาจะออกบ้านท่ามออกอ่ะเฮ้ยจริงเลยมันกว้างอยู่นะก็คือแถมเดี๋ยวมันจะ built-in เนี่ยขึ้นตัวเนาะโอเคผมว่ารถแรกแจกแถมมัน
เจ้า เป็น
บริษัทคุ้ม property developer โอเคอยู่เนาะผมจะไม่ได้อู้แบบโคตรคนอื่นนะลงทุนกับเราเนี่ยผมอู้แต่นี่คือไม่ได้อวยนะอู้เต้าตามที่ผมได้หันที่จริงห้องครัวตรงนี้ครับมันเกิดความผิดพลาดขึ้นอย่างว่ามันเกิดความผิดพลาดนี่อันไหนดีเขาอู้เนาะอันไหนไม่ดีเขาอู้เนาะคือจริงอ่ะการเขาเป็นคนจ้างเนาะเขาไปถามเฮ้ยในแบบยังมีหน้าต่างตรงนี้แล้วทำไมก่อปิดหมด <laughs> กำลังแก้กันทำมานะครับอันนี้ที่จริงคือถ้าเป็นผมรู้ว่าแบรนด์อื่นหรือใครอันนี้ผมไม่ได้อู้นะเพราะผมมีภาพจำที่บดีไปไหนกับการแปลงบ้านสมัยก่อนที่เขาสามารถอู้อย่างก็ได้กับช่างเลยเพราะช่างจะบอกเฮ้ยมันไม่เอาหัวเตี้ยวแต่งตีลุงนี่เป็นเมืองแฝงอ่ะอย่าอะไรประมาณเนี่ยคืออันนี้ผมเป็นมีภาพจำที่บอกดีแต่พอมาเจอทีมนี้หรือเจอช่างนี่ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามืออาชีพแล้วก็พร้อมเสมอที่จะแก้ไขแล้วก็นี่เคยมีอันที่อย่างให้ดูนี่ก็เป็นตังลงข้างในสองสิ่งมีอันที่ให้ดูอันนี้คือพี่กว่า มาออกมาละพี่กว่าสิ่งที่ผมชอบคือความเข้าใจของช่างครับ ถ้าดูคลิปตั้งแต่ผมเริ่มตั้งแต่เริ่มขุดเนาะตั้งแต่ขุดเสา
เจ้า ฟังเสา
ทุกคนจะรู้ว่าในเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าบ้านผมอ่ะมันเป็นทานน้ำไม่หรอป่ะบ้านเขามันเป็นทานน้ำเนาะตอนนี้เนาะ ไม่หรอให้อินปอหน่อย ตอนนี้กำลังฮอดาครับมันถูกอภาษาครับ มันมีโอกาสมันมีเรื่องจะมาอู้มีสัมผัสเน้นฮอดานพวกฮอนึ่งอย่างป่ะ อ๋อหอนึ่งหมูเดี๋ยวเอาฮื้อทีมงานเอาเนอะ แฮมอย่างหนึ่งที่ผม รู้สึกเป็นห้องมารู้สึกว้าวเนาะรู้สึกว้าวกับการแก้ปัญหาของช่างในทีมKHUM PROPERTY DEVELOPER ก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดมองปัญหาขาดยังไงก็คือตอนที่เขาวางเสาเนี่ยทุกคนจะหันว่ามันเป็นน้ำเนาะขุดอย่างไรเขาก็จะเจอน้ำขุดอย่างแต่ดินบ้านผมมันไม่ได้สุดนะแต่มันเป็นทานน้ำผ่านน้ำอย่างเงี้ยแล้วมันมีน้ำแล้วพอการวางครับ
บ้านแอมอยู่บนดิน
พอการวางอ่ะที่จริงอ่ะในแบบมันเป็นบ่อเกลอะบ่อซึมถึงจะเป็นต่ออีหมดเลยซึ่งมันจะเป็นต่ออีหมดนะครับมันจะเป็นต่อแบบเป็นห้องว่าต่อเหรอต่อซีเมนต์หม้อแต่พอมาถ้ามาเป็นต่อซีเมนต์หมดอ่ะอีส้วมก็ได้ก็ได้สูบก็ได้ก็ได้สูบก็ได้ก็ได้สูบค่ะมันก็เพราะน้ำมันซึมขึ้นมาตลอด
เป็นที่น้ำเนาะ
แม่น ถามว่ามันน่ากก่อนมันก็ไม่ได้นักนะแต่คือมันมีน้ำซึมอยู่ตลอดอ่ะมันมีน้ำซึมช่างก็เลยแก้ไขปัญหาแก้แบบเลยบ่ต้องเอาบ่อซีเมนต์มา2จุดแล้วก็เลยเป็นบ่อบำบัด เป็นบ่อบำบัดก็น้องๆก็แก้ไขปัญหาหน้าตอนผมมาดูแบบเฮ้ยเอ้าสีดำๆนี่คืออย่างวะโทรไปถามช่าง ช่างบอกว่าไว้ผมเปลี่ยนให้เพราะว่าผมดูจากสภาพน้ำบ้านพี่อะถ้าเอาใส่บ่อซีเมนต์2อันอะบ่ work แม่นมันบ่
ซึม
work
ซึม
เราต้องใส่บ่อบำบัดอันแล้วก็บ่อซีเมนต์อันเพื่อให้น้ำมันไหลผ่านอันนี้ก็จะค่อยๆซึมอันนี้ก็เอาเก็บไว้ครับประมาณนี้อันนี้คือการแก้ไขปัญหานะแต่ถ้าผมหูนะหรือว่าอย่างใดนะถ้ามันจะกินสตางค์อะเนาะมันก็คงจะใส่บ่อซีเมนต์2ตีแล้วอะมันเนาะ
เจ้าถูกกว่า
มันเนาะมัน มันบ่อซีเมนต์มันถูกเลยเนี่ยผมก็หัวบ่อนี้แม่งแปลงมากไอสีดำๆเนี่ยแปลงก็คือจะเป็น2ตีเนาะมี2ตีก็ตอนนี้ก็เป็นงานราคาแล้วนะครับก็ยังมาแม่เด้อดินมาแม่เด้อนะครับเนาะก็ตอนนี้ขึ้นชั้น2แล้วเดี๋ยวให้ EP ต่อไปถ้าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไมบ้านนี้ถึงมีชั้น2ทำไมบ้านนี้ถึงมีชั้น2แล้วก็ทำไมผมต้องขึ้นไปนอนตรงบนถ้าอยากรู้ว่าบ้านจะเป็นไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องKHUM PROPERTY DEVELOPER กันต่อครับผมแหละปิดคลิปแหละ
เจ้า เด้อกะ เจ้าเป็นไงพ่องเจ้า กับการรีวิวตะกี้นะเจ้าเพราะว่าฟ้าบัตตันได้อู้สักกำนะเจ้า <laughs> ก็ถ้าใครสนใจก็ติดตามนะเจ้าทางเพจนะเจ้าใครสนใจจะให้เราสามารถไปประเมินหน้างานฟรีได้นะเจ้าเอาพอหรือว่ามีแบบมาในใจมาก็สามารถมาอู้กับเราได้เพราะเราก็อย่างที่ไอ้ไว้แจ้งไปเลยนะคะก็อยู่คู่กับลูกค้านะเจ้าลูกค้าจะได้แบบไหนมีความเชื่อเมืองจะได้นะคะเราก็ตามใจลูกค้าแล้วก็ฟังความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายนะเจ้าอันใดมันถูกอันใดบ่ถูกเขาก็อู้กันก่อนเนาะก่อนที่จะลงการก่อสร้างไปไอ้เจ้าเพื่อให้ การก่อสร้างให้ราบรื่นที่สุดไอ้เจ้าเราก็อยากจะให้เคลียร์ปัญหาให้มันจบก่อนเนาะเพราะว่าเราก็บ่อยากจะเขาเรียกว่าทำให้มันดีและจบครบในทีเดียวคือแบบมาตรฐานทีเดียวเงี้ยค่ะโอเคเจ้าฝากติดตามนะเจ้าใครสนใจก็สามารถทักสอบถามทางเพจนี้ได้นะเจ้าใครอยากให้เราก่อสร้างหรือว่าอยากได้บ้านที่ไหนตอนนี้เราก็มีทั้งที่ดินแล้วก็ทั้งก่อสร้างเรารับหมดเลยนะเจ้าก็ใคร สนใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ได้นะเจ้า แล้วก็ตักเข้ามาในเพจได้นะเจ้า เดี๋ยวเตื้อหน้าเราจะมาอัปเดตความคืบหน้านะเจ้าของบ้านไอ้ไว้แหมกำนะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้ก็เจ้าก็สวัสดีเจ้า ไว้ปากัน EP หน้านะเจ้า บ๊ายบาย